สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้เรามาแนะนำชุดไทยจิตรลดาสำหรับทีมเพื่อนที่จะต้องไปวัดอรุณ วัดราชบพิตรหรือว่าสำหรับเจ้าสาวที่จะต้องเข้ารับพระราชทานน้ำสังนะคะ แล้วก็เพื่อนเจ้าสาวเนี่ยจะต้องใส่ชุดไทยจิตรลดาที่เรียบร้อย หรือว่าชุดไทยที่เรียบร้อยนิดนึงอ่านี่นะคะ ชุดไทยจิตรลดาของทางร้าน วันนี้เราจะมาแนะนำสามสี เริ่มต้นที่สีชมพูกันก่อนนะคะอ่าสีชมพูเนี่ยจะเป็นสีชมพูกลีบบัว แล้วก็นุ่งคู่กับผ้าถุงป้ายอย่างนี้นะคะ เป็นลายนี้เลย ลายนี้สวยหวานสำหรับเจ้าสาวที่ใส่ชุดโทนสีชมพู โทนสีพิงโกเนี่ยชุดสีนี้ได้เลยนะคะ ชุดจิตรลดาของเราเนี่ยคอจะตั้งกระดุมห้าเม็ดนี่นะคะอ่ากระดุมห้าเม็ดอย่างนี้เลย แล้วก็แขนตั้งอ่าไหล่ตั้งอย่างนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือของเราเนี่ยใช้ผ้าเฉลียงตัดแขนนะ แล้วก็มีเกล็ดตรงข้อศอกนี่ให้ดูกันชัดๆ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายง่ายมาก ไม่ติดที่แขน จะไม่อึดอัดเลยนะคะ สีนี้สายหวานไม่ควรพลาดอ่าแล้วมาดูสีต่อไป สีนี้จะเป็นโทนสีครีมทอง เสื้อเนี่ยจะเป็นโทนสีทองอ่อนๆ ของจริงเนี่ยจะเป็นสีทองอ่อนๆเนาะกระดุมห้าเม็ดเหมือนกันไหล่ตั้งเหมือนเดิม ชุดที่นี่รับประกันความเป๊ะปังนะคะ ดูเกล็ดไหล่อยู่ตรงนี้นี่อ่าดูสิ หุ่นเนี่ยเอวสามสิบสามเอออกสามสิบสามเอวยี่สิบหกแล้วก็สะโพกสามสิบหกนะคะ ดูนี่อ่าดูนี่สวยมาก แขนเรามีเกล็ดไหล่เหมือนเดิมรับรองเคลื่อนไหวง่าย ขยับอะไรเนี่ยเพื่อนจะหยิบจับจะทำอะไรเนี่ยง่ายมาก นี่นุ่งคู่กับผ้าถุงสีทองอ่อนๆแบบนี้ สวยมาก ส่วนเครื่องประดับเนี่ยค่ะ ใครจะติดเข็มกลัดเล็กๆ หรือว่าจะใส่เป็นสร้อยสร้อยมุกเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็สวยไม่แพ้กันเลย หรือว่าจะเป็นเรียบๆอย่างนี้เลย ส่วนตัวเนี้ยเพิ่งตัดเสร็จเป็นสีเขียวแบบเขียวเสกเขียวอ่อนๆ เขียวเทาๆปนนิดๆ คือพี่เอยังแมทผ้าถุงไม่ได้ แต่ว่าเพิ่งตัดเสร็จแล้วก็อยากเอามาโชว์ก่อนนะคะ ลองดูนี่อ่ะผ้าถุงอันนี้จะเป็นสีนี้แต่ว่าผ้าถุงก็ยังไม่ถูกใจเดี๋ยวไว้แบบรอมาแมทอีกที แต่รับประกันว่าสีเขียวเนี่ยสวยมากของจริงสวยมาก มีด้วยกันสามสีนะคะเนี่ยสีเขียว สีทองอ่อนแล้วก็สีชมพูกลีบบัว ทีมไหนที่อยากใส่เป็นชุดไทยจิตรลดาสวยๆแบบนี้ เป๊ะ cutting เนี้ยบสวยดูผู้ดี เชิญที่สุนิบรายนะคะ คลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ